วันนี้ก็เลยจะมาคนมา
มูว่าที่เนี่ยเทพเจ้าอะไรบ้างแล้วมูแต่ละองค์เป็นยังไงปังยังไงเด่นเรื่องอะไร
รู้จัก ใช่แล้วเราก็จะให้ทริคในการมูขอยังไงให้ปัง
ถูกต้อง
สวัสดีครับผมเปียวครับจากเพจ WeEatWeOut ครับวันนี้เห็นผมคนเดียวนะก็จะแปลกๆหน่อยนะซึ่งปกติแล้วเราจะมี3คนโอเควันนี้นะครับผมอยู่กันที่อารามเต๋าไทเสี่ยวกวน ซึ่งวันนี้ที่ผมมาเนี่ยอยากจะพาทุกคนมารู้จักกับศาสนาเต๋าซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเรื่องลัทธิเต๋ามาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ไม่รู้มันคืออะไรวันนี้มันเป็นศาสนาละเราอยู่ที่ที่ของเขาละเดี๋ยวเกสผมจะเป็นคนพาแนะนำกับสถานที่นี้แนะนำวิธีการอวยพรขอพรปีใหม่หรือเสริมสิริมงคลให้แก่ทุกท่านและเราก็จะรู้จักศาสนาเต๋ามากขึ้นด้วย ไปชมกันเลยครับ นี่เกสเรามาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เกสผมเองเป็นผู้รู้ทุกเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการมูนะครับขนาดพวกดารายังต้องมาติดต่อนางเลยนะวันนี้ก็เลยจะมาคนมา
สวัสดีค่ะพี่เปียวสวัสดีคิดถึง มูว่าที่เนี่ยเทพเจ้าอะไรบ้างแล้วมูแต่ละองค์เป็นยังไงปังยังไงเด่นเรื่องอะไร
รู้จัก ใช่แล้วเราก็จะให้ทริคในการมูขอยังไงให้ปัง
ถูกต้อง ถูกไม่ปังเราไม่มาไปกันเลยค่ะโอเค
ไปกันเลยไหม ไปกันเลยไหม แล้วผมบอกหน่อยว่าศาสนาเต๋าเนี่ยคืออะไรถ้าเต๋าสมชายกูตบเลยนะ
เฮ้ยลูกเต๋าก็เพียงพออ้าวผมรู้ไม่ละเอียดหนูขอเชิญอาจารย์หนูดีกว่าค่ะขอเชิญอาจารย์ทีค่ะ
เชิญอาจารย์ดีกว่า มี guest อีกเหรอมี guest ใน
ครับ
เกสมีเกส
guest อีกสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่ออาจารย์ทีนะครับเป็นรองประธานมูลนิธิเต๋าธรรมสยามผมจะมาพูดถึงศาสนาเต๋าคร่าวๆว่าคืออะไรศาสนาเต๋านะครับไม่เกี่ยวกับเต๋าสมชายแล้วก็ไม่เกี่ยวกับลูกเต๋าแน่นอนนะฮะคือ
เต๋าสโรชาก็ไม่ได้
ไม่ได้ยกเขาเป็นศาสดาไม่เกี่ยวกันเขาแค่ยืมชื่อมาเต๋าแปลว่าอะไรเต๋าแปลว่าธรรมชาติอันสูงสุดนะครับคนที่มาสักการะปรมาจารย์ในอารามเต๋าเนี่ยจะสังเกตว่าจะมีเทพเจ้าอยู่2ประเภทประเภทที่1คือประเภทธรรมชาติอย่างเช่นพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาว
สายฟ้า
เทพสายฟ้านะครับต่อมาก็จะเป็นเทพที่เป็นมนุษย์จริงๆคือเป็นบุคคลที่ผ่านการบำเพ็ญเพียรขัดเกลาตนจนได้บรรลุเป็นเทพนะครับก็คือปรมาจารย์ยินดีมากครับ
ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้คนเดียวผมมาพาทีมงานมาด้วยเพื่อเสริมสิริมงคลในสำหรับปีใหม่นี้เลย
ครับผม ได้ครับ ครับผม
ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องมาไหว้เทวดาฟ้าดินกันก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำคร่าวๆก็คือเราจะมีทำพิธีฝากดวงแก้ปีชงด้วยคนที่ทำพิธีฝากดวงแก้ปีชงสำหรับทุกๆปีเนี่ยนะครับเราก็จะมีฮูไทสวยเอียะนะครับให้พกติดตัวปีนี้เป็นขนาดมินินะครับสามารถพกติดตัวได้โดยไม่ต้องพับนะฮะปีหน้าเป็นปีเถาะนะครับใครเกิดปีเถาะปีละกานะครับก็มาฝากดวงแก้ปีชงกันได้นะครับอันนี้คือเซียมซีนะครับ
เซียมซี
เซียมซีที่นี่100 ใบ นะพิเศษยังไงหลายคนบอกหมุนๆแล้วมันจะขึ้นมาเองไหมไม่ใช่นะเราต้องหยิบนะครับอธิษฐานก่อน CMC คือคำถามต้องการคำตอบเป็นปลายปิดอย่างเช่นเราต้องการอยากจะรู้เรื่องการเงินปีหน้าเป็นไงการงานเป็นไงความรักเป็นไงทีนี้ก่อนที่เราจะถามเนี่ยเราก็ต้องอธิษฐานก่อนว่าเราเป็นใครชื่ออะไรไม่งั้นเจ้าจะบอกใครเนี่ย
ใครไม่รู้
ไม่รู้ดังนั้นต้องบอกก่อนว่าเราเป็นใครชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่บางคนชื่อซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยพอเราอธิษฐานเสร็จเราก็บอกว่าเราอยากจะถามเรื่องอะไรอย่างเช่นปรมาจารย์ครับปีหน้าเนี่ยดวงชะตาผมทั่วไปจะเป็นยังไงขอให้ท่านช่วยชี้แนะผมหน่อย แล้วก็เราก็หยิบเราก็หมุน ปึ๊กอย่างนี้นะครับ3ครั้ง มันก็จะมีอันที่โดโดขึ้นมาเราก็หยิบมา1อันนะครับพอหยิบมา1อันปุ๊บมันก็จะมีไม้เสียงทายนะครับเราได้ไม้เสียงทายเอาขึ้นมาถามนะครับถามปรมาจารย์ว่าใบเซียมซีใบนี้คือคำตอบของเรื่องที่เราถามใช่ไหมเราก็โยนปุ๊บนะครับถ้าเกิดว่าความหมายอย่างเงี้ยแสดงว่าใช่ถ้าใช่ปุ๊บเราก็มาดูเลยว่าความหมายของมันเป็นอย่างไรถ้าไม่ดีมันก็จะบอกอยู่ในเซียมซีและดีไม่ดี
ใช่
ใบเซียมซีถ้าได้ไม่ดีต้องทำยังไง
ใบเซียมซีถ้าได้ไม่ดีก็เก็บไว้ครับเป็นการเตือนสติตัวเองว่าจะเจออะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องเตรียมการป้องกันเอาไว้ก่อนเราเจอคำทำนายเนี่ยที่มันไม่ดีเนี่ยเราอย่าไปวิตกเราอย่าไปตื่นตูมว่าเอ้ยมันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเราเราก็ตั้งสติเราก็ต้องหาทางแก้ปัญหาว่าจะทำยังไงให้ไม่เจอเหตุการณ์นี้นี่คือคำตอบเจ้าเขาจะบอกเราในอนาคตแล้วเราก็ต้องตั้งรับทำใจรับมือกับมัน
เฮ้ยองค์ข้างหลังของจริงเจ้าแม่เสียนจิ้งจอกองค์นี้แหละองค์นี้ดังแน่นอนจิ้งจอกสามารถขอพรความรักการงานการเงินแล้วก็โชคลาภนี่
เจ้าแม่เซียนจิ้งจอกองค์นี้นะครับท่านเนี่ยนะครับให้พรในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับเสน่ห์เมตตามหานิยมความรักใครที่อยากจะมีคู่ที่ดีหรือว่าใครที่อยากจะมีเสน่ห์สามารถมาขอพรกับเจ้าแม่ได้เลยโดยทั่วไปเขาก็จะนิยมนำน้ำหอมมาถวายไข่ไก่หมายถึงการเกิดใหม่จะเป็นขนมโมจิขนมทรงกลมทำไมต้องกลมๆกลมหมายถึงความกลมเกลียวถ้าหากว่าเราไม่มีความสามัคคีกลมเกลียวกับคนที่เราเป็น partner ด้วยยากที่จะหาเงินครับการที่เราขอพรต้องขอเรื่องความกลมเกลียวสามัคคีกับคนที่เราทำงานด้วยหรือ partner ของเราด้วยโอเคก็ประมาณนี้
มาแล้วชั้น2ภายในห้องก็จะเป็นลักษณะใกล้ๆกันเลยนะองค์เทพจะไม่เหมือนกันละ
ทั้ง7องค์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีปรมาจารย์แห่งฮวงจุ้ยอยู่ตรงกลาง3พระองค์ก็คือจะมีองค์หวังฉานเหลาจูหรือกุยกูจือต่อมาด้านซ้ายก็คือองค์ปรมาจารย์ฝูซีต้าตี้จะสังเกตว่าเจ้าจะใส่ชุดใบไม้นะครับที่ผมบอกว่าศาสนาเต๋ามีวัฒนธรรมมาถึง 5,000 ปีก็คือนับจากองค์นี้แหละนะครับต่อมาอีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นพระมารดาจิวเทียนเสวียนหนีเจ้าแม่จิวเทียนเสวียนหนีต่อมาฝั่งซ้ายเราจะเคยเห็นหน้าค่าตากันหลายๆที่เจ้าพ่อเสือ คนไทยเรียกเจ้าพ่อเสือแต่ถามว่าท่านเกี่ยวอะไรกับเสือไหมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเพราะว่าศาลเจ้าพ่อเสือที่ ถนนตะนาวเนี่ยเป็นศาลเจ้าพ่อเสือจริงๆก็คือเป็นรูปปั้นเสือแต่ว่าต่อมาเนี่ยองค์ตัวเราเอี้ยเนี่ยได้ไปประดิษฐานอยู่เขาก็เลยเรียกติดปากกันว่าเจ้าพ่อเสือจริงๆแล้วท่านไม่ใช่เสือนะฮะโอเคต่อมาด้านข้างก็คือจะเป็นเทพเจ้านาจาเทพเจ้านาจาที่ชลบุรีดังมากนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งชัยชนะและความสำเร็จใครอยากจะขอพรเรื่องของคู่แข่งอะไรเงี้ยอยากจะชนะคู่แข่งมาขอพรกับเทพนาจาได้เลยเจ้าแม่ทับทิมหรือว่ามาโจ้นะครับหลายชื่อมากแปลตรงๆเลยก็คือพระแม่แห่งสวรรค์นะครับท่านเนี่ยมีพระคุณมากโดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนและก็ชาวจีนทั่วทะเลทั่วโลกเพราะไม่มีท่านเนี่ยบรรพบุรุษเราไปไม่ถึงทั่วโลกนะครับท่านเนี่ยเป็นเทพที่มีความสำคัญมากและก็ถือว่าเป็นเทพที่มีศาลเจ้าเยอะที่สุดในทั่วโลกเลยนะครับองค์หนึ่งนะ
ชั้น3เขาจะหมายถึงสวงสวรรค์ค่ะ เทพที่อยู่บนนี้ก็คือจะใหญ่
ใหญ่ที่สุดเพราะว่าชั้นบนที่สุดแล้ว
ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับก็คือจะเป็นมหาเทพสูงสุดในศาสนาเต๋านะครับมีทั้งหมด3องค์ได้แก่องค์ตรงกลางนะครับที่ถือลูกแก้วชื่อว่าหยวนสื่อเทียนจุนเป็นเทพแห่งธรรมชาติและจักรวาลองค์ที่2ด้านซ้ายมือจะถือกระทายุอีมีนามว่าหลิงเป่าเทียนจุนเป็นตัวแทนของคำสั่งสอนแล้วก็เต้าเต๋อเทียนจุนเป็นตัวแทนของผู้สั่งสอนหรืออาจารย์นั่นเองซึ่ง3องค์นี้ในตามความเชื่อศาสนาเต๋าเป็นผู้สร้างเทพทุกองค์ในจักรวาลโอเคต่อมาฝั่งซ้ายนะครับจะมี เทพที่ใหญ่โตมโหฬารเยอะกว่าเพื่อนนะนี่ก็คือพระมารดาแห่งดวงดาวหรือเต๋าบ้อนะครับเป็นแม่แห่งดาวนะครับคนที่ดวงตกดวงไม่ดีเจอเรื่องเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือว่าเรื่องไม่ดีเนี่ยต้องไหว้องค์นี้นะครับเพราะว่าท่านเป็นเทพที่ดูแลดวงชะตาเราทั้งหมดตลอดชีวิตเลยทุกปีเกิดด้วย นะครับ
เรียบร้อยครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่พาเราทัวร์ตั้งแต่ชั้น1ชั้น2ชั้น3วันนี้คิดว่าคนดูของเรานะน่าจะได้
ขอบคุณครับ
ความรู้
ทริคในการขอพรเสริมสิริมงคลในช่วงปีใหม่นี้รวมถึงปีหน้าด้วยอาจารย์ครับถ้าเกิดว่าคนอยากมาที่เนี่ยมาได้ยังไงคือผมเรียกชื่อไม่ถูกขอชื่อถูกๆอีกสักทีได้ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคครับเราชื่ออารามไท่เฉียนก้วนนะครับ
ไทเฉินก้วน
ไท่เฉียนก้วนนะหรือว่าพิมพ์คำว่าชื่อมูลนิธิเต๋าธรรมสยามก็ได้นะครับ
ใช่ใน Facebook
อยู่ที่ตำบลบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
ได้แล้วก็วันนี้ผมขอบคุณอาจารย์ทีก่อนนะครับคนแรกที่ให้ทั้งผมและทีมงานจะได้กลับไปมีประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจมาขอไว้แล้วก็
ครับขอบคุณครับ ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณในคนน้องสาวผมนะครับเสี่ยวหงนะครับ EP หน้าเจอกันที่ไหนก็ติดตามในเพจ
ขอบคุณครับ
WeEatWeOut นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยโอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ